สวัสดี เอฟ ซี ท่านนะครับ นี่ก็ส่งจุดจุดปันนะครับจะเอาทางขึ้นได้ไหมครับ ลุ้นกันนะครับ เอฟ ซี ที่นะครับผม จะทางแท่งน้ำขึ้นได้ไหมครับอยู่กับช่องโจ้จำปาดงนะครับผม เอาขึ้นได้นะครับนี่
ตรงเฟืองอยู่แล้วเฮ้ยนู่น
นี่นะคะก็เอาขึ้นแล้ว
เอาทางขึ้นได้เลยนะครับผมนี่นะครับ
ก็ยกแทงขึ้นไปข้างบนแล้วนะฮะ
แท้งนี่น้ำนะคะเอฟ
แท่งน้ำนะครับเอาขึ้นไปด้านบนเลยนะครับผม
ซี ไม่ยาก ก็ขึ้นง่ายมากนะคะ
เราจะทำที่ออกนะครับผม
ยกสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เอฟ ซี
เร็วมากนะฮะใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับ
คนหักระบบเฟือง
ยก ปึ๊บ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 
นั่งอยู่ตรงนี้แหละสิงสถิตอยู่นี่แหละแม่
ตอนนี้ก็มี YouTube อยู่นะฮะสี่สิบช่องเนาะนะฮะมารุมถ่ายกันอยู่ตรงนี้นะฮะ
เอ้ยจะไปทางไหนเนาะวันนี้
ตรงไหนก็ได้แม่ไม่ไม่นั่นไม่ไม่นั่นไม่ไม่ถือ ผ่านกล้องได้เสือพาไปไม่ว่า นี่นะครับผมนะมีเยละมีโจ้มีเสือมีพี่เฟื่องนะ อยู่ตรงนี้นะฮะสี่ช่องนะฮะ แต่ก็นู่นนะเพื่อนๆเราก็อยู่นู่นอีกนะฮะตรงศาลาเนื่องจากว่าตอนนี้แดดร้อนมากเนาะนะ
ค่ะยกแทงน้ำขึ้นเรียบร้อยแล้วค่ะ
ตรงศาลาอยู่ตรงนู้น
มาแล้วอ้าวอ้าวอ้าว
นะฮะอ่าแล้วก็ตามมาตรงนี้อีก
ตามมาทางนี้
โอ้โหได้ยินเสียงเบรกรถดังมาตั้งแต่ถนนเลยนะครับ
ไม่เหลือครับคันนี้
กลัวไม่ทันนะฮะคันนี้นะฮะกลัวไม่ทันนะ <laughs> โอ้ย นี่แหละชีวิตยูทูบเบอร์นะฮะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะคะ
บางครั้งก็
อยู่ซ่อง
กับ
ต้องรวดเร็วต้องว่องต้องไว
โจ้จำปาดงนะครับคือไปกันนะครับเอาทางขึ้น
จับตาดูซ้ายขวาเกิดอะไร
ทางน้ำขึ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สวัสดีนะครับผมคือการเอาแท่งน้ำขึ้น เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคือประกาศนะครับผม
สง่างามแล้วนะคะตรงนี้
นี่นะครับเดี๋ยวเราไปอัปเดตไปเรื่อยๆกันนะครับผม คือการเอาแท่งน้ำขึ้นแล้วนะครับคือการ คนน่าจะเปิดดูนะครับผม เอฟ ซี นะครับคือนี่นะครับ คือการห้องน้ำบ้านพี่หนึ่งไม่ได้นะสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับอยู่กับส้นโจ้จะปันนะครับใครเข้ามาและช่วยติดตามคลิป นี้กันด้วยนะครับคือการอยู่ห้องน้องนา จะปาดนะครับคือการนะครับผม การเอาแท่งน้ำทั้งน้ำขึ้นเลยนะครับทางน้ำขึ้นเลยนะครับคือ อยู่ข้างหน้าจำปาดงนะครับอยู่กับช่องโจ้จำปาดงนะครับ ให้มาแล้วซื้อติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับผม ก็จะอยู่ข้างหน้าจำปาดงนะครับอยู่กับช่องโจ้จำปาดงนะครับผมใครให้มาแล้วช่วยกดไลค์กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ อันนี้ก็คือคือกันนะครับ เอาแท่งน้ำขึ้นได้สำเร็จเลยนะครับผมคือการอยู่ข้างหน้าจำปาดงนะครับ คือที่มาที่เอาแท่งน้ำ บ้านพี่หนึ่งขึ้นได้แล้วนะครับผมคือกัน อยู่ข้างหน้าจำปาดงนะครับ อยู่ช่องโจ้จำปาดงนะครับ คือการเอาแท่งน้ำขึ้นได้เรียบเสร็จเรียบร้อยเลยนะครับคือการ สวยงามกันนะครับผม เดี๋ยวเราจะอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับผม เอฟ ซี ที่นะครับคือการอยู่ข้าง น้องนาจำปานะครับคือเอาแท่งน้ำขึ้นได้สำเร็จเรียบร้อยเลยนะครับ คือการอยู่ข้างนาจำปาดงครั้งนี้ เอาแท่งน้ำขึ้นได้เลยนะครับคือสมบูรณ์กันเลยนะครับผม
ก็เป็นค่ะทีมงานคุณหนึ่งคุณเมย์นะคะเนาะ ในขณะที่ยกแท่งน้ำขึ้น นะคะ
สวัสดีนะครับผมอยู่ช่อง โจ้จำปาดงนะครับผมใครมาแล้ว ติดตามคลิปนี้กันนะครับผมอยู่ช่องโจ้จำปาดงนะครับผมใครมาแล้ว สวัสดีติดตามคลิปนี้กันนะครับยกแท่งน้ำขึ้นสำเร็จเลยนะครับตอนนี้กันนะครับผม
มียกแล้วบ่
ยกแล้ว
โอ้
เดี๋ยวเราไปชมกันวิวกันสวยๆอัปเดตตามกัน ช่วงนั้นนะครับผมเอาคลิปเพิ่มนะครับวันนี้นะครับ อยู่กับช่องโจ้จำปาดงนะครับใครมาแล้วสิ ตามคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งช่องโจ้จำปาดงกันด้วยนะครับ เกิดการอยู่ข้างนอกหน้าจำปาดงนะครับ ใครเข้ามาแล้วก็ช่วยกดไลค์ แชร์กดไลค์กดกระดิ่งกันด้วยครับอยู่กับช่อง โจ้จำปาดงนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดไลค์ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ คือขัดอยู่โคกนาจำปาดงนะครับ อัปเดตอัปเดตสถานการณ์ไปเรื่อยๆนะครับมันอยู่โคกนาจำปาดงนะ อันนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยนะครับบ้าน ห้องน้ำนะครับผม ก็อยากห้องน้ำเพิ่มเติมให้มันเป็นหมู่กว้างนะคือ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับบ้านจิมมี่และจินนะครับผม เอฟ ซี ที่ท่านนะครับผมคือประกาศอยู่ห้อง น้องนายจำปาดงนะครับ แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งนะครับ อยู่ช่องโจ้จำปาดงนะครับผมขอบคุณที่ติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับคือประกาศอยู่โคกน้องนาจำปาดงนะครับ คือประกาศกันนะครับผม การ ยกแท่งน้ำขึ้นเสร็จเรียบร้อยนะครับผมคือบ้าน พี่หนึ่งมีดีก็คือ คือแท่งน้ำของพี่หนึ่งมีดีนะ ยกขึ้นเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับผม เอฟ ซี ท่านนั้นนะครับผม ใครเข้ามาแล้วก็ช่วยติดตามคลิปนี้ด้วยนะครับอย่าลืมผลิตภัณฑ์ สินค้ากันนะครับสลาบิดี้พีตีพลาอุปสรรคบัดดี้เข้มข้นคือสลาบิดี้พีนะครับ มาลุงสายตลาดผลิตภัณฑ์รูทีมสร้างพี่อ้อมบายมั่งมีคือผลิตภัณฑ์รูทีมเส้นนะ เซรั่มเจลล้างหน้าเจลอาบน้ำครีมอาบน้ำนะครับเสื้ออบปูปาริจิกาแฟคอฟฟี่พีพีสกินอย่าลืมซีเว่นนะเคนสีบัตรทองกันนะครับ ยิงครับตรงเบอร์โทรเบอร์สั้นมนโอมเสร็จสับนะครับสั่งซื้อผ่านทางช่องโจ้จำปาดงนะครับ
จะฟ้าวพี่ได้จะฟ้าวโอนออเสื้อบัญชีเจ้าเด้อจะเป็นของเจ้าเด้อ
โอ้ตายเมื่อใดเอาเมียใหม่ทันที
เดี๋ยวเราจะได้เงิน
ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ